No tie-in นะจ๊ะแต่ตอนนี้เราจะไป
คาเฟ่
ใช่ เอาแมสก่อน เขินนะสวัสดีค่ะทุกคน
อุ้ยดูหน้าสั้นเลยอ่ะเงอสวัสดีสิ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง ChiiFORCE นะคะวันนี้กับยูจีนเมเจช่อง
เอธิกาเจอะไรสักอย่างเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะกลับมาบูมอีกครั้งกับน้องไอดอลนะคะวันนี้พวกเราจะมาแกะของกัน จาก SHEIN
เผื่อใครไม่รู้ว่า SHEIN แบบไหนที่มันชอบขึ้นโฆษณาใน Facebook
ใช่ใช่ใช่อันนี้ของแกอันนี้เซ็ตแกหมดเลยหรือเปล่าเออ
อ้าวเหรอ เอ้านึกว่าถุงเท้าอยู่ในนั้น
อ่ะ
อ่ะโอเค
แกะแล้ว
อ่ะ
ใช้เล็บให้เป็นประโยชน์นะคะทุกคน
ปวดเล็บแหละ ไปต่อเล็บมาใหม่
แทงฉึก
อ้าเสียว เสียวเล็บ แกได้ไหม
ได้ได้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
เราจะไม่ดูก่อนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมทุกคน แต่ว่าอันนี้อะไรอันนี้
ด้วยความที่
มีของอะไร
เราโดนยีนป้ายยามานะคะทุกคนคือแบบราคามันจุ๋มกระจิ๋มน่ารักเนาะ
10-20 บาทเงี้ยคือในนี้ไม่มีเสื้อผ้านะคะจะมีแต่พวกแบบเครื่องประดับอะไรเงี้ย SHEIN มีโบชัวมาให้ด้วย
อุ๊ย
มันก็จะเป็นเว็บขาย เสื้อผ้าราคาถูกมีเสื้อผ้ามีอ c เซสซอรี่รองเท้ากระเป๋าครบ จบในเว็บเดียว
คือยีนป้ายยาเราปุ๊บเราก็แบบทั้งวันอะคืออยู่แอปนั้นอะทั้งวัน
ถูกต้องเป็นชั่วโมงนั่งเลื่อนอยู่นั่นอะ
จริงๆสิ่งแรก
เนี่ย
อันนี้คือ จุดเริ่มต้นของการ
สั่งซื้อเป็นแกนดัด
สั่งซื้อ
แบบที่ไม่ใช้ความร้อนอะ แบบที่เขาต้องผ่านอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาผมไปม้วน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 ไว้
เจ๋งอะแต่ไม่รู้ใช้ดีจริงเปล่าก็เลย
เดี๋ยว
หารกัน
เรา อันนี้100 บาท หารกันคนละ50 บาทถ้าใช้ดีก็เดี๋ยวเอาไปเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเสื้อใหม่
แต่อันก็จ่ายคนละ50อีกจะได้แบบเท่ากัน คือถ้าอันนี้ไม่ work ก็คืออันนี้ work แล้วหนึ่งอันเนี้ย
เอาไปหนีบผม มันก็จะใช้อย่างนี้เนี่ยแต่เนี่ยผมสั้นอะไม่รู้ว่าทำได้ปะ แล้วก็เอาไอ้นี่หนีบเนาะ
เหรอ
หนีบไว้ไง
อ๋อ แล้วก็ม้วนม้วนม้วน
แล้วก็ ม้วนๆแล้วเอาอันนั้นมัดปลาย
มัดเอออ่ะเดี๋ยวคืนนี้ไปลอง
มึงผมยาวๆอะแต่มันต้องผมชื้นๆนะ
แบบสระผมแล้วก็ใช้นี้ใช่ปะ
ชื้นนิดนึง เนี่ยค่ะเป็นสร้อย
สายฝอ
สายฝอเป็นลายไฟหัวใจลายไฟ
มาใส่ค่ะ อ่ะ ถูกด้านไหมเออถูก
ถูก
ดูมีอะไรอะไร
ต่อไปล่ะ
อันต่อไปอ่ะเอาละกัน นี่ของที่เราอยากได้นะคะ
น่ารักกว่าในรูปที่เห็นอีกอะ
เออ
โอ้ยสวยอะโอ้ยเข้ากับเสื้อเลยอะ
เฮ้ย วางแผนมาดีเว้ย
นี่ของเราเอง นี่เราคิดว่าแบบเดี๋ยวเราจะเป็นคุณแม่ใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากโทรมการที่เราแบบปล่อยผมโดยไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันดูโทรมมากเลยเราก็เลยซื้อเครื่องประดับมานะคะนึงอ่ะมันต้องแบ่งผมถ้ารวบหมดมันจะไม่สวยนี
อุ้ย อ๋อ่
อันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะเป็นคุณแม่
โคเรียมาก
โคเรียเอ้ยสวยถ้าผมแบบสระหน่อยก็จะสวยกว่านี้
ชอบอ่ะ อันต่อไปนี่ของเขา เขาซื้อเพราะว่าแบบเห็นเพื่อนซื้ออันนั้นอะก็เลยรู้สึกว่าอยากมีอะไรประดับหัวซึ่งปกติเราไม่เคยชอบ
ไอเชี่ย Dolce & Gabbana มากเลยอะรู้จักไหม
ที่คาดผมเลย
เป็นแบรนด์ที่กูชอบมันโอ้สวยอ่ะเฮ้ยสวยชอบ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 เออเลิศ
อ่ะฮะ ชอบความอวย
เฮ้ย
อันนี้ประมาณไม่เกิน80อะคิดว่า
แน่นไหมแบ
ก็แน่นอยู่นะหนีบหัวแบบ
บกดป่ะหรือว่าแบบก็สบายสบาย
ไม่ กดสบายสบาย
โอ้ยดีอ่ะ
ไม่หลวมคือแบบโอเค
เฮ้ยดีอ่ะแล้วสีดำมันดูแบบไม่เด่นมากอ่ะแล้วมันไปเด่นตรงมุกอ่ะเชิด
น่ารักไหม อืม ของต่อไป
สั่งอะไรมั้งเนี่ย อันนี้ก็เป็นผ้าผมอีกเหมือนกันผ้าผูกผมแต่อันนี้จะผูกผมแบบเหมือนแม่บ้านญี่ปุ่นใส่ให้ดูหนึ่งกลุ่ม
เป็นผ้าสามเหลี่ยมใส่ไงวะ น่าจะเข้าจากด้านหลังปะไปที่คอก่อนแล้วค่อย ครอบจากด้านหน้า เออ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  เชี่ยไม่งใส่ไงวะ คือมันต้องเป็นอย่างเงี้ย มันต้องเป็น เออมันต้องเป็นยังไงเออเข้าไปก่อนแล้วเข้าไปที่คอปุ๊บแล้วไงต่อ เอ้ยแล้วไงต่อวะ เอ้ยมันไม่สอนไม่ใส่ เอากลับมาด้านหน้าเปล่า กลับมาด้านหน้าคือไงใส่อย่างงี้เหรอ เออมั้ง เออเออเออ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นไปมันก็ปิดหน้ากูอย่างงี้ มันก็ไม่ด้านหลังอย่างดี ใช่เหรอ
ก็คงใส่แบบเมื่อกี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทรงใหม่อีกที ฮึบฮึบ แล้วก็
อ่าฮะ
ฮึบไปข้างหลัง
มันดูแอบสั้นไปนิดนึงอ่ะ
นั่นดิว่ามันม้วนอ่ะมัน
อืม
ต้องใส่ยังไงก็ได้ให้อันเนี้ยไปอยู่ มันใส่ยังไงวะ
อันต่อไปของเราถุงเท้าอันสุดท้ายของเขาแหละมั้งเอ้ยไม่
มึงมันพอได้ปะแต่มันแบบหัวเถิกมากเลย
คือ เออได้เออได้
ได้อยู่เลี้ยงลูกอาจจะแบบมัดผมแกะอย่างนี้
มันแกะเออน่ารัก
แบบดูน่ารักอะไรเงี้ยบอดำไม่เห็นผมกูอีกสัส
เนี่ยทุกคนเป็นเข็มขัด
ปานหน้ากู
คือมันดีอ่ะเออเก๋ๆมีโซ่ให้ด้วย
เก๋ๆเท่ๆ
หรือจะไม่ติดโซ่ก็ได้อ่ะไปต่อไป อันนี้แหวนสวยปลาเก๋
เท่ๆเก๋ๆคือคนละสไตล์เลย
ๆอ่ะ
ก็ อันนี้เป็นแว่นนะจ๊ะนี่นะคะเป็นแว่นแฟชั่นก็คือใค
ใส่ให้ดูดิ
รอยากซื้อของแฟชั่นไปซื้อใน SHEIN ดีกว่าเนาะแบบมัน
มันถูก
ไม่เปลืองตังค์ดีอ่ะจะเข้าไหมอะเกรงใจจัง
ใช่ เออใส่ไปเถอะ โอ้
อ๋อ เออเปลี่ยนไปใส่
ฝ่อมากแม่
ลองเปลี่ยนไปใส่หมวกดิ เข้า
อ๋ออยู่นะ
เออได้อยู่
เออได้อยู่
เออ หาหมวกเท่ๆใส่ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะใส่แว่นนี้เข้า
เออเปิงอยู่ แล้วคือแบบกล่องแว่นก็ดีด้วยอ่ะ
เออมีผ้าเช็ด
เออ
ให้เรียบร้อย ไปซื้อตลาดนะยังตั้ง100 กว่าบาทเนาะ
อืม
100เออ
แต่อันนี้ทั้งหมดเราเสียไปประมาณ700 กว่าแต่ว่ามันลดเหลือ700ถ้วนเพราะมันมีคูปอง
700 เออ
SHEIN ชอบมีแบบให้เราไปทำนั่นทำนี่เอาคูปองใช่
จริงเหรอ โอ้ไม่รู้
อย่างเงี้ยเราได้ของมาใช่ปะเราก็ไปรีวิวไปเขียนรีวิวไปเมนให้เขาเราก็จะได้ส่วนลดนู่นนี่นั่นอีกมัน
อ๋อ เออดี
จะเด้งไปในเมลหมดแล้วของเราหมดแล้ว
อ๋อของเราเหลืออีก3ชิ้นนะคะเป็นเครื่องประดับผมหมดเลยเป็นที่หนีบผม อันนี้1แพ็คมี2อัน หนักเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยน่ารักอ่ะ
จับดูดิ หนักเหมือนกันนะเนี่ย
เออเออหนักจริง
เออดูไม่กองแก๊งอ่ะ
อืม นี่แบบคิดว่าราคามันจริงเหรอวะ
ถูกขนาดนี้เออถูกขนาดนี้น่าจะแบบพลาสติกแน่
เออ เอ้ยสวยอยู่นะเนี่ยเออหนักจริงแก
ๆหนักใช่ไหม มีความหนัก โอ้โหเสียงเหล็กเลยอ่ะ เอ
อันนี้ดูเข้ากับแกมาก
อโคเรียหน่อยเดี๋ยวเราขอเวลาในการแกะ อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เอาหลุดด้วย เพราะว่าผมสั้นอะนะ
ผมลื่น
เดี๋ยวทุกคนก็อาจจะเป็นอันนี้นิดนึงอะเห็นปะ
เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราถือให้
ข้างๆเออว้า
ว้า ดวงตา ดวงตา สมาร์ทเจ้าอ๋อ
ก็จะประมาณนี้ผมอันนี้มันหลุดนิดนึง
อือหือ
เออน่ารักไหมพอได้ไหม
น่ารักน่ารักชอบความห้อยอ่ะอันนี้ดูเรียบเรียบหรูแต่อันเมื่อกี้โคเรีย
เออเรียบหรู แค่เห็นแบบๆข้างหลังนี่ก็แบบดูแบบ
อืม
สวยงามนะคะทุกคนก็ประมาณนี้อันนี้ก็ทรงเดียวกันแต่ว่าแค่
เป็นเกลียวๆ
เป็นเกลียวๆใช่อันนี้ดูเรียบ
เราว่าอันเนี้ยจะดูโคเรียกว่าแต่อันนั้นดูแบบ หรู
ก็ทุกคนก็ไปลองซื้อได้นะคะจะได้รู้สึกแบบ
โอ้
ไม่เสียดายตังค์เราเป็นคนที่ ซื้อของพวกนี้แล้วแบบ
เออเสียดายตังค์อ่ะเออ
คิดแล้วคิดอีกอ่ะ ทั้งที่บางทีในตลาดมันก็ถูกๆอะนะแต่มันก็รู้สึกว่าแบบแพงแต่ว่าคือในชีอินคือถูกกว่า
ใช่เราอ่ะเพิ่งเคยเห็นแอป SHEIN ไม่จริงๆเราเห็นนานแล้วเนาะ
เห็นตั้งนานแล้วแต่เราแบบ
แต่เราไม่กล้าซื้อเพราะว่าแบบเราชอบเห็นโฆษณาใน Facebook แล้วก็คิดว่าของออนไลน์มันไม่อันนี้หรอก
ใช่ใช่ใช่
แต่ทำไมเรากล้าซื้อของใน IG วะ
เออ
เพราะมันเห็นรีวิวเยอะ
เพราะรา คามันแพงกว่าด้วยเราก็คงคิดว่ามันไอ้นี่กว่าแต่อันนี้คือมันถูกจนแบบ
เออ
เรายอมเสีย
ของคุณภาพดีด้วยเลยลองซื้อกันมา
ใช่ ใช่
no tie-in นะจ๊ะ
เออโนไทอินเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวลองเป็นเสื้อผ้าดีกว่า
เอออีกล้องตัดไปเพราะว่าเมมเต็ม <laughs> ก็เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรนะเออ
ว่าเดี๋ยวเราลองซื้อเสื้อผ้ามาใส่
เออใช่ใช่
อะไรเงี้ย
แล้วเราเห็นว่าเสื้อผ้ามีหลายสไตล์มาก
ถ้าซื้อแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูลอง
ๆใช่แต่ตอนนี้เราจะไป
คาเฟ่
ใช่ เอาแมสก่อน
เราไปกันก่อนดีกว่าก่อนที่กล้องจะเดสมอลเล่นะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Sugar Plum นะคะ ตรงนิมมานเนี่ยเป็นคนเล็กๆอะ แดด ถ่ายน่ารักไหมทุกคน เอ้ยมือดูเป็นมือผู้หญิงอะ เราชอบรู้สึกว่ามือตัวเองอะเหมือนผู้ชาย มือไม่สวย เทียบกับมือเพื่อนเรานั้น นี่คือมือของแบบว่าการใส่แหวนแล้วสวยนะทุกคน
เอาเลยคุณแม่ขอกินก่อน
อือฮึ โอ้ นี่ค่ะทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นว่าเราใส่แว่นตาเราสายตาสั้นทุกคน นี่เก๋ๆแกให้รูปไปหน่อยใช้คุณแม่ถ่ายรูป
ถ่ายไหมอ่ะเอาโทรศัพท์ถ่ายเหรอ
ถ่ายจากมุมนั้นแหละ
ถ่ายกล้องปกติกล้องสตอรี่
นี่ผูกออกนี่นะคะคือเพื่อนที่ดีคือต้องคอยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ผมไม่ได้แก ผมไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ดีเพื่อนที่ควรรักษา อยู่ดีแขนใหญ่แบบว่า ไม่ ปะฮอน นะคะทุกคนร้าน Sugar Plum นะคะ ให้ อะไรให้เจียม
You girl, I'ma tell you what I show you, I know you girl. Tell your friends you ain't.